ลำบากมากๆเลยค่ะ ย่านรถติดหล่ม เอามันจม มันจม มันจม โอ้ จม สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องเพจเจ๊แนนนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้างาน อยู่ในอุดรนะคะ เนี่ย ส่วนมากงานเจ๊แนนจะท่อระบายน้ำเยอะๆ อยู่ในอุดร เนี่ยค่ะ วันนี้มาส่งงานหิน 5 คิวนะคะ นี่ไซต์งานเราตอนนี้กำลังสร้างหอพักนะคะ อยู่ข้างหลังแมคโครค่ะ ดูหน้างานนะคะ
เดี๋ยวรถออกเพิ่นก็ได้
ดีนะคะที่เอาหินมาไม่เยอะค่ะ เมื่อวานมาส่งทรายค่ะ หนึ่งคันรถเกือบเข้าไม่ได้ มาลุ้นเอาใจช่วยไปพร้อมกันค่ะ ว่าจะเข้าหน้างานได้ไหม นี่ค่ะ ตอนนี้กำลังตกแต่งหอพักนะคะ เดี๋ยวให้พระเจ้าเอารถออกให้ก่อน โอ้
เอาเข้าใจครับ
จะเทหม่องใดค่ะ นี่บ่
เพราะฉะนั้นแล้วผมเอาไปจังซี่ได้บ่ ผมอยู่ไทยไปจังซี่ว่ามันเกิดหยังไปบ่ได้ต้อง ครับ ครับ ไป ไป
หนูไปอวยรถทางพุ่นบ่
ออกไปเลยครับ บ่ได้ก็ได้
โยกเอาบ่
ได้อยู่
เห็นบ่ ไม้หลายๆ เด้ ต่อไม้ เราจะให้เข้าไปเทด้านในนะคะ หิน 5 คิว หิน 5 คิวมันก็บ่หลายหรอกค่ะ เพราะว่ามันเบาอยู่ เมื่อวานนี่เบิ่ง เหยียบจนมุ่นค่ะ เหยียบทางจนมุ่น ก็ไปเทด้านในทรายกองหนึ่ง ฝนตกมาทรายก็สิได้ ก็สิ เราจะพาไปเบิ่งด้านในค่ะ โอ้ย ได้สิพลิกตกน้ำ อันนี้กำลังตกแต่งหอพักนะคะ น่าจะรีโนเวท ตอนนี้ พี่นุกเราก็ กำลังจะถอยเข้าหน้างานนะคะ มาลุ้นเอาใจช่วยพร้อมกันนะคะ ดีนะคะที่รถไม่หนักเยอะ ซอยนี้อยู่ที่หลังแมคโครค่ะ ท่อระบายน้ำเยอะมากเมื่อวานนี้เข้ามา แทบจะหลีกกันไม่ได้เลย ถอยมาเลย ฝนตกทำงานหนาฝนก็ลำบากนิดนึงค่ะ ลำบากมากๆเลยค่ะ ยานรถติดลม เอามันจม มันจม มันจม ถอยมาอีกจักหน่อยได้อยู่ ถอยได้ โอ้ จมลงเยอะเลย เทเลย เทเลยเห็นปะเอาแนวมาห้องบ่จ้ะ เอาแนวมาห้องบ่ถ้าดินก็คือรถจมลงหลายข้างซ้ายลงหลายแล้วลงหลายก็ฟังขวาอีก มีผามาห้องมีอันผาแสลมผายังมาห้องบ่ค่ะ
บัว
ลงกับสิพี่ซื้อพี่แล้วค่ะ
ครับลงกันละเดี๋ยวมันเข้าไปคู่มือคันย่อแล้วมันสิทับคอมันน่ะนะเนี่ยว่า
เออ ก็คือถ้าดิ้นลงกว่าเก่า นอกจากจะเท เทรถสรุปได้เทนะคะ เพราะว่าถ้ายิ่งดิ้น มันก็จมลงเยอะ โอ้เวิงเวิงเวิงวางดำลงวางดำลง เอียกเอียกเอียกล้อลอยแล้วนะคะ ยังยังวางดำลงไหมเดี๋ยวเมื่อไหร่ใกล้แล้วใกล้แล้วเหลือนิดเดียวสามถังสีอยู่สามกับคู่ เดี๋ยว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  ฟรีแล้วค่ะฟรีแล้ว โอ้จมลงหลายเลยเนาะค่ะฟังใส่ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว โอเคค่ะ อันนี้เราก็ เสร็จสิ้นการส่งงานนะคะของวันนี้ ก็ได้มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้นะด้วยค่ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ